เฮ้ยช่วงนี้กูไม่ค่อยมีตังค์เลยวะ มีให้ยืมสักแสนปะ
เอา ฮะ กูไม่มีหรอก
ว่ากูควรจะทำไงวะ
ไม่รู้ทำมาหา
ปล้นไหม
โอนได้หมดนะ
ฮะ มึงคิดได้ยังไงเนี่ย
มึงเอา ได้ป่ะโอนป่ะ
มึงจะบ้าเหรออุ้ยมึงคิดกันได้ไงเนี่ยมึงสองคนเนี่ย
มึงไปกูปะล่ะ
โอ้ยบ้า กูไม่ไปหรอกอีบ้าตลก
ปล้นใครเดี๋ยววะ
อีแป้งไหมมันให้มันรวยดี
เออกูก็ว่านะ
มัน ทำทรงลูกคุณหนู
เออ
เตะตัดขาแล้วปล้นเลย
ช่างมันซ้ายด้วย
เออเอาโอเคงั้นอีแป้งนะ
อืม
อย่าให้มันรู้นะ
ได้
ได้โอเค
For your shirt, what you want me to do?
I'm telling you to loosen up my buttons, baby. But you keep frontin', say what you gon' do to me. But I ain't seen nothing. I'm telling you to loosen up my buttons, baby. But you keep frontin', say what you gon' do to me. But I ain't seen nothing.
นี่ไงอีแป้งจะปล้นมันอะ ดูดิทำทรงอ่านหนังสือทั้งที่ตัวเองก็โง่อยู่แล้ว
กูก็ว่า
ดูเหี้ยกระเป๋ามึงคิดว่ากระเป๋ามีเงินไหม
มีเป็นร้อยล้าน
โง่เกิน เอาแม่งเลยไหม
ไม่ถึงบิน
เอาละมันเดินไปละมันเดินไปละ อีควายเตี้ยก็เตี้ยอีโง่เดินเหี้ยตะแตะตะแตะอีควาย
มันเอาจริงเหรอวะ โอ้ พี่เต่า เฮียเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไงดี คุณตำรวจคะ มีการดักปล้นกันค่ะ มาด่วนเลยค่ะเพื่อนหนูจะตายแล้วค่ะ
โคตรเหนื่อยเลย
ชีวิตอีแก่นี่มีเหี้ยอะไรบ้างวะ ผักงูเครื่องหนึ่งบัตรประชาชน มีหวีมันเคยไม่รู้อีเหี้ย พระพระป้อพระเก๊ มึงจำได้กี่บาท
One two three four five six seven eight nine ten eleven กี่ใบก็จำไม่ได้แล้วพี่
เฮ้ย เอาเอาเถอะ
เออเออเออเอาคนละครึ่ง คนละครึ่ง เอา
หอมโชยกลิ่นเงินไม่เหม็น
ตำรวจจับเลยค่ะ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 
เฮ้ยหยุด
ไปครับ
นี่คุณตำรวจ
นะครับ
ในหลักฐานไม่มีหลักฐาน
ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไป
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดคุณสามารถใช้ในชั้นศาลได้
ไม่ผมไม่
มีสิทธิ์
ใน
ได้ไป
ที่ไหน
ในหลักฐานในหลักฐานในหลักฐาน
จับเลยค่ะจับเลยค่ะเอามันโตไปเลย
อยู่คามือขนาดนี้แล้วยังมาพูดอีกอายุก็แค่นี้เองนะ
ไปเอาตัวไป
ผมเล่นหวยมา
ลุก กล้องวงจรปิดก็มีแถวเนี้ย
ไปข้างบ้านละ
ไปไหน
ไปเอาเลยค่ะจับจับจับตามมันไปเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ จับกูได้ยังไง
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เท ยังไม่หยุด
สังคมมอมเมาเยาวชนอ่อนแอค่ะ วันนี้มีเหตุดักปล้นโดยโดยโดยเหตุการณ์นะคะ เป็นชายฉกรรจ์สองคนได้มาดักปล้นหญิงสาวที่ตัวเล็กและน่ารักและรวยค่ะ
ชี้ชี้ ชี้
นี่คือของกลางที่เขาปล้นกันนะคะ โดยจะมีโทรศัพท์สามเครื่อง เงินสดและกระเป๋าและหลักและตุ๊กตาค่ะ
นี่คือหน้า นี่คือหน้าโจรนะครับ หน้าของโจร
การปล้นทรัพย์ไม่ใช่แค่การขโมยของธรรมดา แต่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลัง และมีผู้ร่วมกระทำความผิดหลายคน ซึ่งตามกฎหมายไทย การปล้นทรัพย์มีโทษจำคุก สิบถึงสิบห้า ปี หรือถ้าหนักกว่านั้นหากมีอาวุธหรือการทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงมีผู้เสียชีวิต โทษนั้นอาจถึงขั้นประหารชีวิตได้ จำไว้ว่าไม่มีการปล้นไหนจบลงอย่างสวยงาม ดังนั้นคิดให้ดีก่อนทำผิดกฎหมาย
หยุดนี่คือการปล้น
พี่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วเพื่อนกันมาทำกัน
มึงอย่าลงสิ
ไม่
Say, say, say,
V I P.
wait. They don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Nah.